เอาละนานๆจะเห็นเงาตัวเอง อยู่ในนี้นะฮะ นี่นะฮะ เห็นเงาตัวเองที่ขี่จักรยานเนาะเห็นป่ะนะฮะ นี่อยู่ที่อ่อนนุชนะฮะถวายเข้าซอย30นี่ เห็นเงาตัวเอง ขี่จักรยานนะ นี่ทางลัดสุขุมวิทนะฮะนี่ทางลัดสุขุมวิท93ออกทางนี้แหละ แล้วก็ มันก็จะออกไปขนส่งนะ เดชจินดาพงษ์นี่แหละ ทางลัดสุขุมวิทนะ ออกทางนี้เหรอวะ จะเป็นทางนี้นะฮะทาง ไม่อันตรายเท่าไหร่เนาะถ้าขับได้ก็ชิดซ้ายไว้เนาะ เป็นซอยเล็กๆนะฮะเพื่อจะออก เขาเรียกว่าสุขุมวิทนะซอยใหญ่ แล้วก็ไปโผล่ขนส่ง ก็สำเร็จนะฮะ ภารกิจ สำเร็จ ปั่นจักรยานมาเกือบ30โล นะมาต่อภาษีรถยนต์เลย นะเลื่อนล้อต่อภาษีรถยนต์ นี่นะก็จะเป็นซอยเล็กๆเนี้ยนะ รถไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เป็นไร นะฮะช่วงเวลาเร่งด่วนไม่แน่ใจเหมือนกัน เนาะ ปั่นสบายๆก็เกือบเที่ยงนะต้องรีบให้ไปก่อนเที่ยงนะเดี๋ยวเขาพักซวยเลย นะตอนนี้ก็11 โมง เดี๋ยวไปถึงอ้าว พักเที่ยง ตาย นะฮะ เสร็จ ปั่นมาต้องนานเสียเวลาชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ฉะนั้น ต้องไปถึงก่อน นะ ตอนนี้น่าจะสัก11 โมงนะ มีเวลาอีกเกือบถึงละอีกสัก10 นาทีก็ถึงละสบายๆ นี่ เดี๋ยวไป ถึงสุขุมวิทแล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยตัดคลิปเนาะ ถึงหน้าปากทางขนส่งแล้วกัน เนาะ ปากทางขนส่ง แล้วก็ตัดไปคลิปซะเนาะ แล้วเราก็ไปเลื่อนล้อต่อภาษีไม่รู้คิวเยอะๆป่ะนะคือถ้าคิวเยอะก็ไม่ไหวนะจักรยานไปเดินตามรถยนต์ค่อยๆขยับขยับ นะแต่ถ้าเป็น มอไซค์ยังว่าอยู่ จักรยานนะเดินเข็นเข้าไปแต่ก็ไม่แน่นะวันนี้บ้าๆบอจะลองดูก็ดี เนาะ ลองดูก็ดีนะ จักรยานเท่ดี เลื่อนล้อต่อภาษีรถยนต์นะ นี่เอาทะเบียนรถยนต์มาต่อนะฮะ รถอยู่ที่บ้านเนาะ อาสา มาต่อทะเบียนรถ <laughs> ข้างหน้ายังไม่ใช่สุขุมวิทนะฮะยังต้องเลี้ยวออกไปอีก โหไกลเหมือนนะวะ ข้างหน้าเป็นโค้งใช่ อีกถนนหนึ่ง โอ้แซ่บโอชาหมูกระทะ นี่นะฮะท่านี้ป้ายบอกสุขุมวิท93ถึง 97/1 ให้เลี้ยวขวา สุขุมวิทเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยว นี่นะ เลี้ยวขวาหน่อย
ตลาดปูอร่อยอร่อยกุ้ยช่าย
โอ้ ร้าน ตู้เครื่องซักผ้า ไป เอาละข้างหน้าหน่วยสุขุมวิทนะฮะเห็นแล้ว จะเห็นรถไฟฟ้าก่อนนะฮะถ้าไปสุขุมวิท ถ่ายเอาเรื่องนะ อย่างนี้โค้งอีกตีโค้ง อีกหนึ่งโค้ง นี้ซอยพึงมี36นะ พึงมีเนาะ ชื่อเพราะดี พึ่งมี พออึเอกพอพานสระอึไม่เอกมอมา งองูพึ่งมอสระอีพึ่งมี ใช่ซอยนี้มันพึ่งมี นะ พึ่งมี21พึ่งมี92ชื่อซอยเนาะ พึ่งมี เพิ่งมีพึ่งมี นี่พึ่งมี32มันเพิ่งมีเร็วๆนี้นะ <laughs> มันไม่ได้มีนานมาแล้วหรือเปล่า หรือว่าพึ่งพาอาศัยกันก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่เพิ่งแล้วกันนะ เพิ่งมี แต่ข้างหน้านะฮะสุขุมวิทเห็นละ เห็นตึกเห็นตึกเห็นรถไฟฟ้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปปิดคลิปตรงขนส่งแล้วกันนะ จะได้รู้ว่าออกไปปุ๊บอีกนิดเดียว ซอยเพิ่งมี คนใน Google ก็น่าจะเจอหรอเนาะ ผมว่านะไม่น่ายาก ช่วงนี้จะเหนื่อยเนาะต้องปั่นหนี ปั่นหลบรถ ปึ๊บ ผมว่า ผมพก ซ้ายขวา สุขุมวิทเลี้ยวซ้ายอ่อนนุช24เลี้ยวขวา เอาละ น่าจะเห็นนะ ขออภัยนะที่เรียวๆนะ ดูเพลินๆนะฮะ เอาล่ะ ออกยังวะเนี่ย โหมีน้ำอ้อยน้ำอ้อย เดี๋ยวกลับมากินน้ำอ้อยหน่อยดีกว่า อ้าว ลึกเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะออกมา โค้งอีกโค้งหนึ่ง อ้าว ตรงนี้ก็ โรงแรมเพียบนะฮะชาวต่างชาติ เพิ่งมี16เนาะ เดี๋ยวขากลับได้เป็นตะคริวอีกนะฮะตามฟอร์ม นะ ขามันอยู่ได้ประมาณสัก35 โลนะต้องพักแบบนั่งพักเลยอ่ะ เนาะ นั่งพัก35 โลเพราะไม่งั้นตะคริวขึ้นนะฮะ มันได้แค่นั้นจริงๆมันได้ไกลกว่านั้นแหละ มันได้อีกเยอะแต่ว่ามันต้องพักว่างั้นเถอะ ตรงไปออกหรือเปล่าวะ ไปออกแล้ว เดี๋ยวก็ออกตรงก็ออกนะยังไง เนี่ย อ้าว เห็นแล้ว ขุมมิด ฮู้ฮู้ โอ้ท่อนะ โอ้ลงกลางถนน อยากหลบรถอยู่นะอุ้ยนั่นไง ลงท่อ เอาละ กลับจะถูกแล้วเนี่ย เลี้ยวไปเลี้ยวมา งง เดี๋ยวต้องกินน้ำอ้อยนะกลับขากลับ อ้อยเจ้าเมื่อกี้ คราวก่อนก็กินนะ จำได้ เข้า โอ้โหฝาท่อมันอยู่กลางถนนนะ อันตรายเลย คือท่อแต่ก่อนถนนมันเล็กไง แล้วเขาก็มีท่อน้ำคราวนี้เขาขยายถนนเนาะขยายถนน ก็เลยท่อไม่ได้ขยายท่อด้วย คือไม่ได้ฝังท่อใหม่เนาะมันเสียงงบประมาณก็เลย เอาฝามาปิดแล้วกัน นะ รถหนักๆมาล่วงนะผมว่านะ เหมือนในข่าวอะ รถหนักๆมาวิ่งล่วงแน่นอน เอาละซอยนี้นะ เนี่ย วัด ราชศรัทธาธรรมเนาะ วัดโคกเนี่ยซอยวัดโคกนะ แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้นะ ขึ้นฟุตบาทไปนิดนึง ไม่นิดแหละต้องผ่านไฟแดงด้วย ใช่ต้องผ่านไฟแดงไปหน่อยนึงแล้วถึงจะถึงขนส่งนะ ก็เยอะเอาการนะ เขียนแล้วกันชุมชนนะฮะคนเยอะ เขียนเอาแล้วกัน แต่ ปั่นมาคนเดียวจนมาเข้ามาในเมืองแล้วนะนี่สุขุมวิท95แล้ว สุขุมวิท95อ่ะ ไม่ใช่ซอยเดียวเนาะ มองง่ายไปซอยเดียว ไม่ใช่ซอยเดียวหรอกผมว่าหลายซอยต้องผ่านไฟแดงด้วย โอ้โห เที่ยงยังหนอ มองแล้วป่ะ ในการ 11 โมง เจอแรปเตอร์เขาแล้ว หานาฬิกาดูตามร้านเนี่ย อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้าบางจากนะ บางจาก มาถึงนี่เลยเนาะ ปั่นมา